สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวอุบลกับช่องบ่าวอุบลมักจกครับพี่น้อง วันนี้บ่าวอุบลได้มาโกยหินครับ โกยหิน โกยหินสต็อกพี่น้องย้ายหินออกจากพื้นที่ครับ เนื่องจากว่ามีงานขุดอยู่พื้นที่ตรงนี้ครับ ต้องเอาหินเคลียร์หินออกให้เขาครับ คลิปนี้จะบ่าวอุบลจะมาสอบถามพี่น้องที่ขับ Cat Next Gen คือบ่าวอุบลครับ บ่ทราบว่ามีผู้ใดที่ขับ Cat Next Gen คือบ่าวอุบลบ่ครับ ทั้ง4สูบและ6สูบครับ เนื่องจากบ่าวอุบลได้รับการซ่อมบำรุงมาจากอาการแขนกระตุกครับ แล้วยังบ่หายครับพี่น้อง อยากรู้ว่ามันเกิดจากอิหยังครับพี่น้อง ตอนนี้ลามไปถึงบุ้งกีแล้วครับ ตอนพับงอบุ้งกีกับกระตุก ที่แรกเป็นเพียงแค่ว่าพับแขนเข่าแขนออกกระตุกครับ ตอนนี้เป็นถึงลามไปถึงเวลาเขาพับบุ้งกีเข่าครับ มันจะกระตุกตึกตึกแล้วก็ตอนพับดีดแขนออกครับ มันจะชะงักและกระตุกอยู่จังหวะหนึ่งครับผมบ่รู้ว่ามันเกิดจากอีหยังสร้างก็ว่าต้องเปลี่ยน control กะเพิ่นว่ามันค่อนข้างจะแพงน่าจะ 80,000 เพิ่นเว้าเองนะทางนะบ่าวอุบลก็เว้าต่อเพิ่นต้องเปลี่ยน control เลยเพิ่นว่าบ่ทราบว่าผู้ใดที่ขับ Cat Next Gen คือบ่าวอุบลแล้วมีอาการแบบนี้ ได้เปลี่ยน control หายบ่ครับ อยากจะรู้ครับผมที่บ่าวอุบลขับมื้อนี้เป็นมื้อแรกหลังจากย้ายออกมาจากอู่ครับ อาการดีดแขนแล้วกระตุกพี่น้องเนี่ยเวลาขับ ตักดินอุ้มบ่ได้เลยครับ ว่าสิอุ้มดินได้หลายสวิงไปเทให้มันแบบจะได้เร็วมันบ่งานโกยดินมันต้องอุ้มมันบ่บ่าวอุบลเนี่ยจิ้มเข้าไปสุดบุ้งกีครับ ยกขึ้นมาเวลาดีดแขนออกเนี่ยดินบุ้งกีนั่นนั่นนั่นน่ะนั่นน่ะแม่นบ่าวอุบลกระตุกเอาเนี่ยมันเป็นเองมันครับ เป็นทั้งตอนยืดแขนแล้วก็หงายบุ้งกีอ่ะบ่ทราบว่าผู้ใดหูสาเหตุบ่น้อครับ เพิ่นว่าต้องเปลี่ยน control โอ้ยบ่าวอุบลก็รู้สึกหงุดหงิดเวลาขับครับนะถ้าไปเจองานละเอียด ต้องรีดต้องแต่ง slope นี่ไปบ่เป็นเลยครับนี่ตักใส่สิบล้อนี่ต้องใส่ตักเนี่ยต้องตักหลายกว่าเก่าครับเนื่องจากเขาอุ้มบ่ได้ครับ เมื่อเขายกบูมขึ้นแล้วก็พับเนี่ย มันกระตุกครับพี่น้อง มันเฮ็ดให้ดินหล่นออกจากบุ้งกีเบิดอะครับ ถ้าอุ้มนี่หล่นจังไดก็หล่นครับเนื่องจากมันกระตุกแห้งครับ ยิ่งสวิงอะไรตรงยิ่งตรงเฮาต้องรีบๆเฮ็ดเนี่ยกระตุกเฮียเบิดเนี่ยนี่บ่แม่นบ่าวอุบลที่เฮ็ดเอาเด้ มันเป็นเองครับ ยก แล้วก็ดีดออกมันจะชะงักอยู่พักหนึ่ง เริ่มแรกตอนเรากระตุก control ออกอย่างเดียว มันจะตีแห้งมากเลยครับพี่น้อง ถ้าบุกี้เขานั่งดินอยู่สินี่เขาพับแขนจังซี่มันบ่เขาดีดเนี่ย มันจะดีดออกแรงแหละไปหยุดอยู่พักหนึ่งครับเนี่ยนั่นนะ ให้พี่น้องสังเกตครับ มันจะดีดออกแล้วก็ไปหยุดอยู่พักหนึ่งแล้วก็ดีดไปอีกนะ มันเป็นอาการเกี่ยวกับหยังหนอ แล้วก็ ตอนพับบุ้งกีก็เป็นครับ เนี่ยทำเนื้อพี่น้องเนี่ยนั่นน่ะมันแห้งกึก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 นะมันบ่ smooth ครับ ถ้าพี่น้องสังเกตก็สิเห็นเนี่ยนะเหมือนเขาเขย่าดินออกอะแต่บ่แม่นครับ ใครทราบคอมเมนต์บอกบ่าวอุบลเลยเด้อครับเด้อ จะได้ไปหาสาเหตุกันครับ ขอบคุณครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง